เดี๋ยวทอดปลาสลิดเลี้ยงเด็กทำบุญเด็กได้โอกาส ทำบุญทำทานวันนี้จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ปังๆค่ะทุกคน ปลาสลิดแดดเดียวแห้งๆโลละ280แต่ว่ามีเงินน้อยก็เลยซื้อไม่ถึง ซื้อได้แค่6 ขีด เราก็จะกลับทีนึงก่อนแล้วเราก็จะอีกสักประมาณ5 นาที เดี๋ยวเราก็มากลับอีกทีนึงแล้วก็อีกประมาณ3 นาทีมากลับอีกทีนึงก็จะได้ปลาที่แบบว่า กรอบนอกนุ่มใน เหลืองกำลังดี กรอบนอกกรอบในเลย ทุกอย่างซื้อมานะต้องล้างใหม่หมดทำใหม่หมดนะอย่าคิดว่าไปสะอาดแล้วเขาทำมาดีแล้วแล้วเราไม่ได้นะ เราต้องมาล้างใหม่ต้มใหม่ทำใหม่หมด
เบาเสียงไว้
ล้างทุกอย่างต้องล้างใหม่หมด ไม่ได้ อันเน่าไม่เอาอันเสียไม่เอา ล้างทุกอย่างล้างเปิดให้น้ำมันไหลผ่าน เพราะว่าหน่อไม้ถุงน้อยเดียว
อันนี้ล้างแล้วนะทุกคน
กระเทียมก็ไม่ซื้อ อันนี้กระเทียมเราจะ ใส่เพิ่มเพราะว่าเครื่องแกงที่สำเร็จรูปบางทีมันจะไม่หอม เราก็จะเพิ่มกระเทียมเข้าไปอีกให้มันหอม เปลือกไม่เอา ไม่งั้นผักก็จะแห้งเกินไป อันนี้เป็นซอส ที่เราแบบสูตรของเราเอง